ธนาคารออมสินประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย MRR เหลือ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ MLR เหลือ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และ MOR เหลือ ห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายละเอียดจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ช่วงกูรูอัปเดต อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะฮะ วันนี้ผมมีข่าวประกาศนะครับ เกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารออมสินนะครับ มาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะฮะ เนื่องจากนะฮะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ให้ไปอยู่ที่เกณฑ์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มันจึงเป็นผลสืบเนื่องนะฮะ ให้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยได้ออกมาประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ ซึ่งจะลดหลั่นตามกันไปนะฮะ ซึ่งคราวนี้นะครับธนาคารออมสินก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะฮะ ข้อความจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังกันครับ ดร.ชาติชายผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าด้วยภารกิจหลักของธนาคารออมสินในการเป็นกลไกส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้สถานการณ์และสอดคล้องกับทิศทางดอกเบี้ยนโยบายตามประกาศของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินหรือกนง.นะฮะ รวมถึงมุ่งมั่นให้ความสำคัญต่อภาวะการดำรงชีพในการช่วยแบ่งเบาภาระลูกค้าและประชาชน ธนาคารเนี่ยจึงได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ จะมีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะฮะ โดยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ปรับลด ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ไปจนถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ฮะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำประเภทเงินกู้ที่มีระยะเวลาหรือที่เรียกว่า mlr ปรับลดลงเหลือ หกจุดหนึ่งห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำประเภทเบิกเงินเกินบัญชีนะหรือ mor เนี่ยปรับลดลงเหลือ ห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสุดท้ายนะฮะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือ MRR เนี่ยปรับลดลงเหลือ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดอกเบี้ยทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี้ยจะเริ่มบังคับใช้จริงวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ยังไงก็ดีนะฮะ สำหรับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยจะไม่มีการปรับลดแต่อย่างใดนะครับของธนาคารออมสินนะ ซึ่งธนาคารออมสินนะครับในฐานะสถาบันการเงินเพื่อการออมยังคงส่งเสริมภาคการออมอย่างต่อเนื่อง หรือภายหลังจากการประชุมครั้งต่อไปของกนง.ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยทางธนาคารจะมีการพิจารณาทบทวนการปรับอัตราดอกเบี้ยให้อีกครั้งนะครับ ก็เป็นประกาศจากทางธนาคารออมสินนะฮะ ก็สำหรับใครที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสิน หรือว่าวางแผนที่จะกู้ซื้อบ้าน โดยขอสินเชื่อจากทางธนาคารออมสินเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับ ที่เขาปรับลดดอกเบี้ยให้เราแล้วนะฮะ อย่างไรก็ดีนะฮะ ก่อนที่เราจะไปกู้ซื้อบ้าน หรือว่าซื้อคอนโดเนี่ย เราควรที่จะศึกษารายละเอียดและเงื่อนไขรวมถึงอัตราดอกเบี้ยทุกอย่างให้เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะฮะ ถ้ามีประกาศเพิ่มเติมจากธนาคารอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกใน YouTube Channel และ Facebook Fanpage นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ